รีบรีบขับอย่างไวเลยอ่ะ
Where camera is where
เออ รูปคู่เห็นไหมเห็นไหมรูปคู่เนี่ยเออ
แล้วทำไมต้องสั่น
แต่ถ่ายเขาบอกจับถ่ายรูปคู่หน่อย
ตัวเองเหรอ
ไม่คุยอันกับ
ตัวเองทำเองดิ ฉันไม่เกี่ยว
ได้เหรอได้เหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวคุยอันนะโอเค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 ทุกคนทุกคนมามาผมมีแผนละจับเขาไปถ่ายคู่กันเนาะ เดี๋ยว พี่แจนต้องอยู่ข้างๆผมนะครับเพราะว่าคุยเดี๋ยวคุยอันไม่ไปด้วยไง อืม นะ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยววางแผนแล้ว
ตัวอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
เออวางแผนแล้ววางแผนแล้ว
ทัวร์จะมาลงก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะ
เออช่างมันทัวร์เอาไว้เอาเราลานจอดเราเยอะไม่เป็นไร เออเออเออไม่เป็นไร เอาใครจะซื้อกาวกุกระป๋องละหนึ่งดอกกุหลาบนะครับใครอยากซื้อกี่ป๋องก็ซื้อไปเลย วางแผนแล้วนะ วางแผนแล้วนะเดี๋ยวเราให้เขาถ่ายรูปหมดก่อนรอแป๊บ <laughs> รอแป๊บ เดี๋ยวขอไปหาแน็กแป๊บหนึ่งได้ปะเดี๋ยวแบบ โอ้ นี่แน็กอยู่นี่ พี่หลิวพี่หลิว พี่หลิวพี่หลิวสวัสดีครับ พี่หลิวสวัสดีครับ โอ้
ถ่ายเดียวดิ ถ่ายรูปด้วยได้เปล่า
แน็กเรียกชื่อด้วย ลูกพีช พี่เอาสวัสดีครับ กรีด เออเนี่ยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฉันขอเติมกาวแป๊บหนึ่ง
พอแล้วเหรอ โอ้แม่จะถ่าย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
โอเค คิวเขาเยอะมาก <laughs> รอแป๊บหนึ่ง <laughs> รอมากเออ คือเขาอยู่ตรงนี้ไงคือขออนุญาตเดินไปเดินมานะอย่าเอาแต่ใจนะอย่าเอาแต่ใจนะ
ค่ะเชิญค่ะ
ทุกคน
โฆษณาด้วยนะ ต่อแถวถ่ายทางนู้นเสร็จก็มาทางนี้ ได้เลยพี่แนนบังได้ไม่เป็นไรฮะ
ดอกไม้เยอะมากเสื้อคู่ เสื้อคู่ก็มา
พี่จะหมดแล้วเหรอเหลือกี่
ไม่ใช่นะสีดำนี่สีน้ำเงิน
เหลือนิดเดียว
เสื้อคู่ก็มา
อย่าโยงนะอย่าโยง
แม่เดียมาด้วยหรือแม่เดียไหนอะ แม่เดียไหนอะ
ฝั่งนู้นหรือเปล่าแฟนพี่อั๋นเหรอคะไม่รู้ดิ
ไม่ไม่ทราบครับแม่เดียไหนอะข่าวมากไปหาชาลีหน่อยเดี๋ยวซี่เราแป๊บนึงเราแป๊บนึงชาลีมีคนลุมอยู่ครับไปไม่ได้
ไม่ถ้าถ้าไปตอนนี้จะกลัวจะแฟนคลับเขาจะไม่ได้ถ่าย่รูปค่ะ
ใช ใช่ ตอนนี้แน็กถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่นะครับรอแป๊บนะใจเย็นๆอย่าเอาแต่ใจ
ไอ้พวกกาวพวกนี้นี่เอาฉันไปก่อน
เออ เอาพี่ใจไปก่อน
หาเรื่องจริงเลย
เออ เออ ให้โล่งจริง ๆ ใช่
เธอเธอแพนให้ดูให้เพื่อนๆดูว่าฝั่งนู้น
อ่ะเธอเธอดูเธอดู
เธอขึ้นไปยืนบนเม
ขอขออนุญาตขึ้นขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูทุกคน cap moment นี้ให้หน่อยนะ ขอโทษนะครับ เนี่ย ทุกคนดูดิ ดู เอฟ ซี แน็กชาลีสิว่าเยอะแค่ไหนดูดิ เออ เนี่ย แถวยาวไปถึงนู่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ เนี่ย ไม่จะให้ฉันมาหาน้องมันมันก็น่ะ คนเขาต่อคิวอยู่นู่นน่ะ เออ เยอะไหมล่ะ เออ นะ รอแป๊บหนึ่ง <laughs> เออ ใจเย็นๆ <laughs> อยู่กับขุยอันก่อน มันเป็นไร <laughs> อ่ะ นะครับ มา <laughs> ทำดีแล้วรอรอรอ เออ
หวังดีอะไรกันนาย แล้วได้ดิ no อันนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรา <laughs> ให้ขุยอันไปต่อคิว <laughs> ขุยอันคิว photo with ชาลี แล้วน้องจะอยู่ไหมล่ะ น้องว่างไหมล่ะวันเนี้ย วันนี้น้องว่างหรือเปล่าล่ะ น้องรีบไหมครับวันเนี้ย ขอสัก moment นะได้นะ ขอสัก moment นะครับ อยากอยากได้รูปคู่กับชาลีสัก moment นะครับ กับใช่
มีคนไม่รู้รออยู่ข้างนอกเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันจีบให้แป๊บหนึ่ง จีบให้แป๊บหนึ่งพี่โค้กสวัสดีครับ
ไม่นะฉันเห็นแฟนเธออีกคนหนึ่งนะมีคนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวดิวแป๊บหนึ่งดิวกับแม่แม่แป๊บหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้ ทักหาพี่แฟน
จัดมาหน่อย ไปต่อคิวเลย <laughs> ก็รอให้เขาถ่ายกับ เอฟ ซี หมดก่อน ไม่มีครับ
จะให้น้องเซ็น
ไม่มีเลยอะ นี่นี่ไงนี่ไงยืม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  นี่ไง รอกันก่อนนะแฟนคลับ เออ ไม่ต้องหนีไปไหนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ใครจะซื้อกาวมาคนกุหลาบมาคนละหนึ่งดอก ไม่เขาเรียกว่าดาวป่องละดอกนะครับ แล้วทำไมผมไม่ตั้งเป้าหมายวะ <laughs> อ่ะ เออ ไม่รู้ตั้งอะไรตั้งมั่วๆนะครับ TikTok ขึ้นให้ก็ตั้งแบบนี้นะครับ เออลืม
ขุยอันอยากกินทุเรียนไหม มีทุเรียนร้อยลูกอยู่ข้างล่างครับ อันนี้จริงๆนะ เรื่องจริงพี่พี่เวลาเอาทุเรียนมาแจกครับอยากให้ทุกคนเอากลับบ้าน
อันนี้ให้น้องเซ็นอันนี้หรืออันนี้ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้น้องมูไปข้างนอก
เก่งนะครับเก่ง
ทุเรียนอยู่ข้างล่างร้อยลูก
นะพอดีมีแฟนคลับหลายคนรออยู่
อ๋อข้างนอกอะครับ
งั้นเดี๋ยวหนูพาน้องออก
อ่าได้ค่ะ
ไปข้างนอกนะคะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่กับชาเลียน
เดี๋ยวพา
แม่ครับ
ไปทางนี้ลูกไปทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดเจนไฟแล้วตรงเนี้ย
ป่ะ ออกมา
ขอไปข้างนอกไหม
อันนี้เหมือน meeting แน็กชาลียังไงก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม
ข้างนอกก็จะมีถ่ายกับแฟนคลับเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวข้างนอก ขอขอรูปเอาเอาเอาทีมงานอันนี้ทีมงานนะครับพี่พี่ทีมงานนะครับ อ่ะอันนี้พี่ทีมงาน เดี๋ยวเดี๋ยว ดาราท่านหนึ่งใช่ ดาราท่านหนึ่งนะครับดาราจีนท่านหนึ่งแล้ว แต่ว่าแน็กนี่เอ่อนู่นนะครับยังเต็มเลยคนเยอะมาก คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ นะครับอ่าน้องจำนะครับ เจ้า คนที่แต่งเพลงไอ้หมอนั่นนะครับนี่ ตัวจริงหล่อมากนะครับ
อ๋อน่ารัก
หล่อกว่าในทีวีนะครับ
mini heart อ่ะ mini heart
เป็นหนุ่มตี
หนุ่มตีค่ะน่ารักมาก
หนุ่มตีครับน้องจำอ่าที่เป็นคนแต่งเพลงไอ้หมอนั่นนะครับ นี่
เพลงที่ดังใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับ
ยอดวิว
สวัสดีครับ
เอฟ ซี หนูเช็คดูใหม่ลูกอ่าไม่ได้ขายแล้วเฟิร์น
อุ้ยขอบคุณครับ หน้าหน้าเมือกเลยตอนนี้ผมอะไม่ได้
เฟิร์นไม่ได้ขายแล้วขาหาย
เดี๋ยวพาไปหาแน็กแป๊บนึง อ่ะแน็กอยู่นี่ แน็กอยู่นี่แน็กอยู่นี่
ผมว่างานนี้น้องแน็กชาลีได้กำไรนะ
มาครับ
เพราะว่าเพราะว่า น่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้มาจากไหนกันเนี่ยเยอะมาก
เอฟซี ของน้องแน็กชาลีนะ แซวยับเลยใช่ถูกต้องนะ
ทุกคน
แซวยับเลย
นะ
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดิวไว้แล้วว่าดูนะว่าอยากได้
เจ้าของรายการแซวยับ
moment คู่ดิวกับ
งานใครกันแน่เขาบอก
แม่แม่ไว้แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปกระซิบแน็กหน่อย
ดูไฟสิพี่แจ็คนะพี่แจ็คพี่แจ็คก็แซว แจ็คก็แซวยับเลย
แน็กครับพอจะแบบ
เหมือน meeting แน็กจริงครับบอกเลย
มี moment ถ่ายรูปคู่กับขุยอันได้ไหม
นะฮะ
ดีป่ะดีป่ะ
เหมือนจริง
เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เชื่อไหมเชื่อไหมว่ามีบางคนนะผมน่าจะอายุประมาณเจ็ดสิบ
เดี๋ยวขอไปกระซิบแป๊บนึง อย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดัง
ผมว่าอย่างนี้นะคุณคุณย่า
เอ้า ได้ยินกัน
หิ้วปีกขึ้นบันไดมา หิ้วปีกขึ้นบันไดมาเลยฮะ
เอ้า ฝั่งนู้นได้ยินด้วยเหรอ ฝั่งนู้นได้ยินด้วยเหรอ
นะฮะของจริง มีทุกเพศทุกวัยนะฮะตัวเล็กๆก็มี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึง
นะฮะหลานๆเด็กๆยุ้ยกำลังเมาส์ฉ่ำ
หล่อมาก เร็วๆ <laughs> ใจเย็นๆอ่าผมขายกาวกาวกระป๋องละหนึ่งกุหลาบนะครับป๋องละกุหลาบนะครับอ่ามา ถ้าคนซื้อกาวเยอะผมก็เดี๋ยวจัดให้ครับ เออคนซื้อกาวเยอะเดี๋ยวจัดให้ครับ <laughs> มามาตามมาตามมา ดูดิ ออกไปข้างนอกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงมันออกไปข้างนอกแล้ว อุ้ย เฮ้ย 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 ผมว่าได้แน่เลยอ่ะ ผมว่าได้แน่เลยอ่ะ โอ้คนซื้อกาวเยอะมากเลยตอนนี้
เอาน้องไปไหนเอาน้องอยู่
คนซื้อกาวเยอะมาก เลยตอนนี้ โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน็กอยู่ไหนอ่ะ หาแน็กก่อน แน็กอยู่ไหน แน็กอยู่ไหนอ่ะ ไหนอ่ะแน็กอยู่ไหน อ้าวแน็กหาย โอ้ดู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 เนี่ย เอฟ ซี ชาลีทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นหรือยังครับ ทุกคนที่บอกว่าทำไมแน็กถึงได้ที่หนึ่งคุณดู เอฟ ซี อุ้ย
เดี๋ยวไม่นอนไงดึกหน่อยก็
อุ้ยขอบคุณครับ
ขับเปิดขาแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ซื้อไปไง
อ่า <laughs> ดื่มเลยเหรอครับผมจะหลับไหมคืนนี้
ดื่มเลยเย็นๆไม่หมายถึงว่าหลับได้อยู่แต่อาจจะ
อ๋อ
นอนแล้วคืนนี้นอนไหม
<laughs> ไม่หลับ
อาจจะนิด
เบนอันนี้เบนจังเดี๋ยวนี้เบนจังเขาแบบ บึกขึ้นนะครับหล่อขึ้นนะครับ ผมยังอิจฉาเลยอะทำไงถึงได้อย่างนี้วะ
รอทุเรียนรอทุเรียนทุเรียนทุเรียนแม่อิ๋วแจกอ่ะ
เออ โอ้
ตรงร้านจอดรถอ่ะ
อ๋อไม่อยู่เอาทุเรียนมาเหรอครับ
ใช่ทุเรียนแล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายแน็กก่อนนะครับ
สู้ๆนะ
อ่ะ
เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวให้ฟางเป็นคนถ่ายแล้วก็ ให้ เอฟ ซี แต่ละคนเนี่ยขอบคุณทางพี่ดาวด้วยนะครับขอบคุณทางทีมงาน Workpoint ด้วยมาถ่ายตรง backdrop ตรงนี้ตรง SongRider นะครับแล้วก็ได้จัดในส่วนของคนแล้วก็พื้นที่นะครับให้ได้ให้ได้ไวที่สุดแล้วก็ครอบคลุมที่สุดนะครับ
คุยอันไปไหนคุยอันอยู่ข้างหลังครับ ต้องให้แน็กอ่ะคือด้วยทางที่ว่า เอฟ ซี รอต่อคิวถ่ายรูปกับแน็กมากเยอะมาก ก็เลยต้อง เดี๋ยวรอให้ทุกคนถ่ายรูปกับแน็กเสร็จก่อนเดี๋ยวภารกิจของเราอ่ะ ผมไม่ลืมผมไม่ลืมเพราะคนซื้อกาวเยอะมากนะครับ จัดมาอีกครับกาวป๋องละหนึ่งกุหลาบนะครับ
เอาละครับแน็กโคตรหล่อเลยครับเป็นนายฝรั่งของแท้เลยนะครับนายฝรั่งของแท้เลยนะทุกคนจ๋าโคตรหล่อเลยอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะ อ่ะ
ผมก็จะขายกาวนะครับตอนนี้ผมกำลังทำมาหากินอยู่นะครับ
โคตรหล่อเลยครับหล่อมากหล่อมากหล่อมาก
รอ เอ้ยรอ
เสียงเข้าไหมถ้าเสียงเข้าเดี๋ยวผมจะไปอีกฝั่งหนึ่ง
คุยอันต่อคิวอยู่ เออคุยอันคุยอันต้องทำมาต้องต่อคิวนะรอได้รอได้น่ารักมากทุกคนน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณทุกๆดอกกุหลาบทุกๆของขวัญครับน่ารักมากพี่นุ่มน้องถ่ายคนสุดท้ายนะเฮ้ย ด้อมอื่นจะหมั่นไส้เอาไหมครับ ก็ทำไมไม่มาล่ะ ก็ทำไมถึงไม่มาล่ะก็มาสิด้อมอื่นทำไมถึงไม่มาวันนี้แซมมี่ก็มาขุยอันก็มาคนอื่นก็มาสิ ใครจะมาหมั่นไส้ก็เรื่องของมันครับ เออ ก็เป็นปัญหาของเขาครับ ก็ทำไมไม่มา อุ้ยตะกี้อะไรใครใครโยนปะการังมา เออ ก็มาดี ก็แล้วใครห้ามล่ะ แม่ <laughs> ก็มาได้ทุกคนเนาะ เขาไม่ได้ห้ามเลยนะว่าห้าม เฮ้ยห้ามคุณมานะฮะบัตรเขาก็มีขายหน้างานก็มีขายถ้าจะมาน่ะ เนาะครับสวัสดีครับ เออ รู้แล้วพี่เชียร์คนไหน พี่ยังไม่ได้พูดเลยนะว่าพี่เชียร์คนไหนเนาะ เออเนาะ ก็ไปตามงาน แต่บังเอิญว่าเจอขุยอันบ่อยไง ครับ อ๋อออฟคนละออฟ <laughs> ได้ยินเรียกออฟครับ <laughs> เออได้ยินชื่อออฟไม่ได้บอกหลอนหลอน พี่เชียร์สาวจินจัด no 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 ฉันเชียร์ทุกคนเชียร์ทุกคน แต่บังเอิญบังเอิญเจอขุยอันบ่อยกว่าไง นึกออกปะ บังเอิญเจอขุยอันบ่อยกว่า ที่สุด วันนี้ก็เจอน้องแซมมี่น้องแซมมี่สวยมากนะ ตัวจริงน้องคือผิว หน้าใส ผิวดูเด็กอ่ะ สวยเหมือนนึกว่าแต้วตอนแรกอ่ะ ขอดูขุยอันหน่อย ออกไปไม่ได้ขุยอันอยู่ข้างนอกเลยเนี่ยอ่ะอ่ะฉันจะออกไปยังไงนู่นอ่ะขุยอันอยู่นู่นอ่ะ เนี่ยอ่ะ นะครับ รอแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ขุยอันอยู่ข้างหลังครับ ขุยอันช่องพี่แนนคนเยอะมากอ่ะใครจะดูขุยอันไปดูช่องพี่แนนก็ได้ครับ ไปดูช่องพี่แนนได้เลย ตอนนี้ช่องพี่ต้อมกับช่องผมอยู่กับแน็กนะครับ